ใกล้หนาวเหน็บป่าภูเขาเย็นยะเยือก เหล่านกเงือกร้องเรียกคู่ผู้ประสาน กางปีกวาดลอยทั่วป่าไปชั่วกาล เป็นตำนานนกคู่แท้นิรันดร สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่อง หนานคำ คนเลี้ยงควายแห่งปางมะขามเฒ่า ตอนที่สี่ สองทุ่มกว่าพวกหมาในได้ร้องอยู่ไกลๆ ทำให้ฝูงอัวกระสับกระส่ายไม่เป็นอันหลับอันนอน ทำให้ทุกคนต่างเป็นกังวล กลัวว่าฝูงหมาในจะเข้ามาเล่นงานอัวของลุงเทียม หนานคำได้นั่งเงียบๆอยู่คนเดียวครู่หนึ่ง ก่อนจะลั่นวาจาพูดขึ้นมา ถ้ามันเข้ามาเยอะ เราจะป้องกันมันยังไง ลำพังปืนพวกเรายิงไปคนละนัด ก็ต้องรอตำดินปืนยัดกระสุนอีก ผมว่าสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก็คืออาวุธระยะประชิดด้วย หากเราบรรจุกระสุนไม่ทัน อย่างน้อยเราก็ตะลุมบอนกับมันไปเลย มันก็จริงอย่างที่เองว่านะหนานคำ เห็นด้วยไหมพี่ศักดิ์ ณรงค์ได้พูดแทรกขึ้นมา เพราะเห็นด้วยกับความคิดของหนานคำ มันก็จริงอย่างที่หนานคำมันคิด เตรียมอาวุธระยะประชิดของใครของมันไว้ด้วยละ เอาที่ถนัดมือตัวเองนะ ถ้าอย่างนั้นมันจะใช้ได้ไม่คล่อง ตอนเจอเหตุการณ์เอาจริงๆ ทุกคนต่างเห็นด้วยกับความคิดของหนานคำ และต่างรีบหาอาวุธระยะประชิดของใครของมัน น้ารงได้เอาขวานที่พกมาด้วยออกมาจากเกวียน แล้วนั่งลับคมอยู่ข้างกองไฟ ลุงศักดิ์ได้เอาพร้าอิโต้เล่มยาวที่คาดเอวออกมาลับคมด้วยเช่นกัน อาวุธระยะประชิดของแต่ละคนส่วนมากจะเป็นพร้ากับมีด มีเพียงแต่หนานคำเท่านั้นที่พกมีดด้ามรู หนานคำจึงไปตัดไม้ไผ่พอดีมือกำ และเอามีดด้ามรูสวมเข้าไป จากนั้นกระแทกให้แน่น กลายเป็นหอกแหลมอย่างกับขุนศึกเตรียมออกรบ พอทุกคนเตรียมอาวุธกันครบมือ ลุงศักดิ์ก็ลุกไปหาไม้ไผ่แห้งมาสับไว้เป็นสิบเล่ม เพื่อที่จะไว้จุดไฟเป็นคบเพลิงชั่วคราว เมื่อทุกอย่างเตรียมการกันไว้แล้ว ทุกคนจึงมานั่งอยู่ข้างกองไฟ เพื่อเฝ้าระวังว่าไอ้พวกหมาใดที่หอนอยู่มันจะเข้ามาเล่นงานอัวของลุงเทียมเมื่อไหร่ ในระหว่างที่นั่งพูดคุยกันอยู่ข้างกองไฟ จันก็เกิดอาการหนาวเพราะบรรยากาศในป่าเริ่มดึกลง อากาศก็เลยเย็นลงไปด้วย นางจัน ทำไมเอ็งไม่อยู่กับแม่ มานั่งอะไรกับกลุ่มผู้ชายนี่ ลุงเทียมเห็นลูกสาวมานั่ง ล้อมวงรอบกองไฟด้วย จึงถามขึ้นมาด้วยท่าทีที่ค่อนข้างหึงหวงลูกสาว ก็ฉันหนาวสิพ่อ ก็เลยขอแม่ลุกมาผิงไฟกับพ่อด้วย จันผิงไฟไป สายตาก็แอบชายตามองหนานคำไป เพราะหนานคำนั้นร่างกายกำยำและยังรูปร่างงามไม่แพ้ชายในเมืองใหญ่ สาวๆอย่างนางจันก็อดใจที่จะแอบมองไม่ไหว จึงเกิดอาการปลื้มหนานคำขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว จันได้ผิงไฟอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเกิดอาการง่วงนอน จึงกลับไปนอนกับป้ายืนบนเกวียน ส่วนเหล่าผู้ชายก็ยังคงเฝ้าระวังพวกหมาในที่หอนอยู่ไกลๆ ดึกสงัดยามวิกาลเริ่มเข้ามาเยือนในราตรีกลางไพรนี้ เสียงแซะแซะก็ดังใกล้เข้ามา ลุงศักดิ์ ลุงเทียมและน้ารงนั้น ต่างเผลอหลับกันไปแล้ว เพราะความที่อายุมากร่างกายจึงไม่ถึกทนเหมือนพวกหนุ่มๆ อย่างหนานคำและเจ้าเวียน หนานคำได้ยินถึงเสียงผิดปกติ จึงได้บอกให้เจ้าเวียนไปปลุกคนทั้งสามให้ตื่นขึ้นมาฟังเสียงนั้นด้วยกัน ไม่นานเกินรอ ลุงศักดิ์ ลุงเทียม น้ารง ก็พากันตื่นมานั่งฟังเสียงที่หนานคำและเจ้าเวียนได้ยินเมื่อกี้ และได้พิจารณาว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรกัน ฟังอยู่พักใหญ่ ลุงศักดิ์ก็พูดขึ้นมา ข้าว่าคงเป็นพวกหมาในนั่นแหละ หมาในมันฉลาดมาก มันอาจจะรอจังหวะเข้ามาจู่โจมกัดอัวน้อยอยู่ก็ได้ รอดูแล้วกัน ข้าว่าไม่นานพวกมันคงเข้าจู่โจมพวกเรา หลังจากที่ลุงศักดิ์พูดจบได้ไม่ถึงชั่วโมง อัวก็พากันตื่นทันที และบางตัวก็แตกฝูงวิ่งหนีเข้าป่า ท่ามกลางความมืด กลุ่มของลุงศักดิ์ที่เฝ้าระวังอยู่ ก็ไม่รอช้า รีบพากันเปิดไฟฉายส่องไปทางต้นทางของเสียงที่กำลังดังขึ้นอย่างวุ่นวาย เมื่อแสงไฟกวดไปทางนั้น ได้กระทบกับตาหลายคู่ ซึ่งบางตัวก็กำลังวิ่งช้าๆไปมาอยู่ตรงข้ามกับจุดที่ทุกคนพัก หนานคำเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้าเช่นกัน ยกปืนเพลิงในมือลั่นไกปิดชีพตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที วัวที่เหลือในตอนนี้พวกมันได้รับรู้ถึงภัยอันตราย พวกมันจึงรวมกลุ่มกันแล้วต้อนอัวน้อยเข้ามาอยู่ตรงกลางฝูง ลุงเทียมได้เดินไปแกะเชือกที่ผูกอัวหัวหน้าฝูงออก เพื่อที่จะให้มันระวังตัวเองได้ หลังจากที่หนานคำยิงหมาในที่อยู่ตรงข้ามลำห้วย ที่พวกหนานคำพักตายไปหนึ่งตัว พวกมันก็เริ่มทยอยเดินลงมาออกัน อยู่ตรงขอบลำห้วยทีละตัวสองตัว จนจำนวนเพิ่มขึ้นมาเกือบสิบตัว และมันยังเดินลงมาในน้ำ ทำท่าทีว่าจะข้ามมาหาพวกของหนานคำ ลุงศักดิ์ที่เฝ้ามองอยู่เห็นเช่นนั้น จึงได้สั่งการให้ทุกคนยิงให้ตายก่อนที่มันจะข้ามมาฝั่งนี้ เสียงปืนดังขึ้นสี่นัดสนั่นหวั่นไหว ด้วยเป็นปืนแก๊ปจึงต้องทิ้งช่วงตำดินปืนบรรจุกระสุน จึงทำให้ช้าเอามาก เพื่อนของมันได้ตายไปห้าตัว ตัวที่เหลือมันไม่ได้สนใจเลย ไอ้ตัวที่ไม่ข้ามมาคงจะเป็นจ่าฝูงมัน มันได้หอนขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะมีเสียงหอนตอบรับมาจากด้านหลัง แล้ววิ่งลงมาอีกเป็นสิบตัว ลุงศักดิ์เห็นว่ามันลงมาเยอะ จึงได้เอาคบเพลิงไม้ไผ่แห้งที่ทำไว้หลายสิบอัน โยนใส่กองไฟให้หมดทุกอัน เมื่อคบเพลิงติดไฟแล้ว จึงได้เอามาปักไว้รอบแคมป์เป็นวงกว้าง จนแสงไฟสว่างเต็มบริเวณนั้น ตายห่าแล้วพี่ มันลงกันมาเป็นขโยงเลยพี่ศักดิ์ น้ารงได้สบถออกมาเบาๆ ยังไม่ทันได้บรรจุกระสุนกันเสร็จ พวกหมาในก็วิ่งข้ามน้ำกรูเข้ามา ลุงเทียมจึงรีบดึงแขนเมียกับลูกมาใกล้ๆตน เพื่อที่จะดูแลได้ง่ายขึ้น พวกมันไม่ได้กลัวคนเลย ดูสิ มันข้ามน้ำมุ่งมาหาพวกเราแล้ว สิ้นเสียงเจ้าเวียน ไม่กี่อึดใจ หมาในเหล่านั้นก็ข้ามน้ำมาสำเร็จ และมุ่งตรงใส่ฝูงอัวในทันที พวกของหนานคำเห็นเช่นนั้น ก็ยิงสกัดเป็นนัดที่สอง เพราะบรรจุกระสุนกันเสร็จพอดี หมาในได้ล้มลงไปนอนตายเพิ่มอีกห้าตัว ถึงแม้มันจะตายไปหลายตัวแล้ว แต่มันก็ยังไม่ยอมหยุด ตัวที่เหลือรีบเข้าไปกวนอัวในทันที หนานคำเห็นเช่นนั้น ก็รีบถือมีดต่อด้ามที่ทำไว้วิ่งเข้าใส่เพื่อไล่มัน ตัวที่อยู่ใกล้สุดมันเห็นหนานคำวิ่งมา มันก็รีบวิ่งเข้าใส่หนานคำเช่นกัน ด้วยความเป็นสัตว์มันไม่ได้มีความคิดอะไรมากมาย มันเพียงวิ่งเข้าใส่ดื้อๆ ตามสัญชาตญาณ เพื่อจู่โจมศัตรูของมันด้วยคมเขี้ยวอันแหลมคม หนานคำนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ถือหอกที่ทำจากมีดด้ามรูมือเดียว แทงเข้าที่หมาในตัวที่กระโจนเข้ามา ล้มลงไส้ทะลักตายไปถึงสองสามตัว ลุงศักดิ์ เจ้าเวียนนารงค์ เห็นหนานคำเข้าตะลุมบอนคนเดียว จึงรีบถืออาวุธระยะประชิดเข้าบุกฟาดฟันหมาในตัวที่มันหาญกล้ากระโจนใส่อัวและคนจนเลือดสาด ส่วนลุงเทียมนั้นก็คอยคุ้มกันลูกเมียที่อยู่บนเกวียน เมื่อพวกหมาในมันสูญเสียเยอะ มันจึงได้พากันถอยร่นออกไป เหลือเพียงตัวที่ถูกฟันแทงตายอยู่เกลื่อนกลาด หนานคำและทุกคนจึงรีบมาบรรจุกระสุนปืนต่อ แล้วส่องไฟดูรอบๆ เพื่อที่จะเช็คว่าพวกหมาในยังคงซุ่มดูอยู่อีกหรือไม่ นี่แหละที่เขาเรียกว่าป่า อันตรายมาได้ตลอดเวลา ป่าสมบูรณ์ สัตว์ป่าเยอะแบบนี้ สัตว์นักล่าก็ต้องเยอะตาม ตรวจดูร่างกายตัวเองด้วยว่าใครได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหม สิ้นคำพูดของลุงศักดิ์ แต่ละคนก็ตรวจดูร่างกายของตัวเอง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มีเพียงแต่เปื้อนเลือดพวกหมาในก็เท่านั้น ลุงเทียมได้เดินลงมาตรวจดูอัว และโชคดีที่อัวนั้นไม่ได้เตลิดหายไปมาก เพราะพวกมันต้องปกป้องอัวน้อย เมื่อดูแล้วว่าไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมาก ทุกคนจึงพากันกลับมานั่งข้างกองไฟ และคุยกันจิปาถะ ก่อนจะตกลงกันว่าจะผลัดกันอยู่ยาม เวลาผ่านไปจากเรื่องวุ่นวายที่ได้เกิดขึ้น ในตอนนี้แสงสุรีได้สาดส่องประกายลอดยอดไม้ลงมา กระทบใบหน้าของกลุ่มต้อนอัว แต่ละคนก็ทยอยตื่น ป้ายืนได้ลุกมาเอาแกงเมื่อวานมาอุ่นไฟ และนึ่งข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้ในกระบอกไม้ไผ่ ราวหนึ่งชั่วโมง อาหารก็เสร็จเรียบร้อย ทุกคนได้มานั่งล้อมวงกันเติมพลังงานในยามเช้า เมื่อข้าวปลาได้ลงท้องกันแล้ว จึงได้ออกหาต้อนอัวที่หลงหายไปในเมื่อคืนกลับมา โชคดี ที่ได้ต้อนกลับมาครบทุกตัว เมื่อได้อัวกลับมาครบแล้ว การเดินทางจึงได้เดินทางต่อ เดินทางต้อนอัวมาเรื่อยๆ จนมาถึงเขตป่าที่ใกล้จะเข้าเขตป่าปางมะขามเฒ่าประมาณบ่ายสองโมง ถ้าเร่งเดินทางต่อโดยไม่พักก็จะถึงปางมะขามเฒ่าพอดี ลุงศักดิ์จึงได้ถามลุงเทียมว่าจะเข้าปางวันนี้หรือไม่ หรือว่าจะเข้าพรุ่งนี้ หากเข้าวันนี้ก็พาอัวลุงเทียมและควายที่ลากเกวียนกินน้ำเสียก่อน เพราะหลังจากนี้คือเดินทางไม่ได้หยุดพักแล้ว แต่หากเข้าวันพรุ่งนี้ทั้งคนและสัตว์ก็จะได้พักอย่างเต็มที่ ลุงเทียมเมื่อได้ฟังสิ่งที่พี่ชายของตนเองพูดออกมา ก็นั่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เอาตามที่พี่ว่าแล้วกันพี่ เราพาสัตว์ลงไปกินน้ำก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อไปให้ถึงกันคืนนี้เลย แล้วจะได้พักกันทีเดียวยาวๆ ลุงเทียมได้ตัดสินใจเลือกในวิธีที่สอง หลังจากที่พาอัวและควายลากเกวียนกินน้ำกินท่าแล้ว จึงได้ออกเดินทางต่อ ความลำบากในการเดินทางไปด้วย ต้อนอัวไปด้วยนั้น ไม่ต้องพูดถึงว่ามันยากขนาดไหน เพราะบางครั้งอัวมันก็ตื่นกลิ่นสัตว์ล่าเนื้อที่เป็นกลิ่นเก่า ซึ่งมันอาจอยู่บริเวณนี้หลายวันแล้ว พออัวได้กลิ่นเข้า พวกมันก็พากันตื่น ด้วยความทุลักทุเล สุดท้ายก็ต้อนอัวมาถึงปางมะขามเฒ่าในเวลาทุ่มกว่าๆเกือบจะสองทุ่มแล้ว เมื่อมาถึงลุงเทียมก็ผูกอัวไว้กับต้นไม้ใกล้คอกควายของลุงศักดิ์ โดยผูกแค่ตัวจ่าฝูงเช่นเคย เมื่อผูกอัวเรียบร้อยก็พากันขึ้นไปพักผ่อนบนบ้านของลุงศักดิ์ ส่วนหนานคำ น้ารง เจ้าเวียน ได้แยกย้ายกลับบ้านของตนไปพักผ่อนเพราะเหนื่อยล้า เอาพี่เนียง ไม่ได้เจอกันซะนาน และไอ้พุทธกับไอ้ทศล่ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ ลุงเทียมได้ทักทายพี่สะใภ้ของตน และได้ถามหาหลานชายทั้งสองไป ข้าลืมบอกเองไปว่าไอ้เทียม หลานชายของเองมันมีครอบครัวกันหมดแล้ว นู่นไปอยู่บ้านเมียกันทั้งสองคน เลี้ยงมาจนโตไม่ทันได้กินแรงเลย แทนที่จะอยู่กับข้าสักคน นี่ไปอยู่บ้านเมียกันหมด สงสัยมันไม่อยากเลี้ยงควายเหมือนพ่อมันแม่มัน ตอนนี้ก็อยู่กันสองเฒ่าสองแก่นี่ละวะ ลุงเทียมเมื่อได้ฟังพี่ชายพูดอย่างนั้น ก็เลยอยากปลอบใจพี่ชาย จึงได้พูดออกไปว่า อย่าน้อยใจไปเลย ตอนนี้ข้าก็มาอยู่ที่นี่แล้ว อย่างน้อยก็มีหลานมาคอยช่วยทำงานบ้านงานเรือนให้ อีกสองสามวัน ข้าว่าจะหาที่หาทางทำบ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆสักหลัง พี่ช่วยจัดหาที่หาทางให้ข้าด้วยแล้วกัน ได้สิ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไปอาบน้ำอาบท่าไป จะได้มาช่วยกันทำกับข้าว หลังจากที่ครอบครัวลุงเทียมย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน ก็ได้สร้างบ้านสร้างเรือนจนเสร็จ โดยได้ความร่วมมือจากคนในปางมาช่วยกันสร้าง เวลาผ่านไป ทุกคนใช้ชีวิตแบบปกติ จนมีวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เพราะอยู่ดีๆ ได้มีเสือลากวัวลุงเทียมไปกินหนึ่งตัว ในตอนนั้น ลุงเทียมได้ชวนลุงศักดิ์ไปเป็นเพื่อนเพื่อเอายาไปใส่แผลอัวพอดี และได้ไปเจอร่องรอยเสือต่อสู้กับอัว แล้วอัวถูกลากเข้าป่าไป ซึ่งเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นก่อนหน้าทั้งสองจะไปถึงเพียงหนึ่งชั่วโมง เมื่อทั้งสองพี่น้องมาเห็นเข้า ความโมโหก็เกิดขึ้น รีบเร่งตามรอยเลือดไปในทันที ตามไปได้เพียงประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร ก็เจอกับไอ้ตัวต้นเหตุกำลังยืนกัดพุงอัวอยู่ ลุงเทียมเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ไม่รอช้า ยกปืนขึ้นเล็งแล้วเหนี่ยวไกทันที แปะ ปืนของลุงเทียมไม่ได้ลั่นออกไป แตกแต่แก๊ปที่ใช้จุดปะทุก็เท่านั้น ลุงศักดิ์เห็นท่าไม่ดี จึงรีบยกปืนเล็งและเหนี่ยวไกไปเช่นกัน แปะ ปืนของลุงศักดิ์ก็เป็นเช่นกัน แต่แค่แก๊ปจุดปะทุ ทั้งสองหันหน้ามองกันทันที และพอมองกลับไปยังไอ้ลายพาดกรตัวนั้น ซึ่งมันกำลังเดินออกจากซากอัวแล้วเดินมาช้าๆ ตรงมาทางคนทั้งสอง ทั้งสองคนเห็นเช่นนั้น ก็ไม่รอช้า และไม่รอให้มันกระโดดเข้ามากัดคอ รีบพากันหันหลังวิ่งสุดกำลัง ไอ้ลายเห็นเช่นนั้น มันก็รีบตามไปทันที แต่ตามไปได้ไม่ไกล มันก็หยุดตามแล้วหันกลับไปกินอัวของมันเช่นเดิม เหมือนกับว่ามันหิวมานานแล้ว อยากกินให้อิ่มเสียก่อน เลยตามไปเพียงแค่นั้น ทั้งสองพี่น้องได้กลับมาถึงบ้าน และรีบไปตามคนในปางมารวมตัวกัน แจ้งเรื่องที่เสือโคร่งลากอัวลุงเทียมไปกิน แล้วทั้งสองคนได้ยิงมันไป แต่ปืนกลับยิงไม่ออก ชาวปางมะขามเฒ่าพอทราบเรื่อง ก็เกิดอาการหวาดผวา คิดกันไปต่างๆนานา ว่ามันเป็นเสือสมิงหรือเปล่าถึงยิงไม่ออก ด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น จึงทำให้ไม่ค่อยมีคนออกไปนอกบ้าน หลังจากนั้นผ่านมาเกือบเดือน ทั้งวัวและควายก็ถูกมันกัดคอไปหลายตัว โดยไม่รู้จะแก้ไขยังไง กลุ่มคนกลุ่มเดิมซึ่งก็เป็นตัวหลักของคนในปาง ได้ปรึกษาและรวมตัวกัน เพื่อที่จะล่ามัน และกลุ่มคนเหล่านั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากลุงศักดิ์ น้าถึก น้ารง เจ้าเวียนและหนานคำ และยังมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคน นั่นก็คือลุงเทียม ทั้งหกคนได้ออกตามล่ามัน แต่ก็ไม่พบตัว เหมือนมันพยายามหลบอยู่ตลอดเวลา เย็นวันหนึ่ง จันและป้ายืนได้ลงไปหาบน้ำในลำธารมาไว้ใช้ ลุงเทียมไปได้ไก่ป่ามาตัวหนึ่ง จึงจะลาบไก่ป่ากิน แต่ขาดเหล้าต้มในการกินแก้มลาบ ลุงเทียมจึงไปถามเหล้าที่ลุงศักดิ์พี่ชาย แต่ลุงศักดิ์ก็หมดเช่นกัน เพราะไม่ค่อยมีเวลาไปต้มเก็บไว้ แต่ลุงศักดิ์ก็นึกขึ้นมาได้ว่าหนานคำเพิ่งต้มเหล้าไว้แก้กระษัยไว้ไหใหญ่ไหหนึ่ง ลุงเทียมกับลุงศักดิ์จึงไปชวนหนานคำมากินลาบไก่ป่าด้วย หนานคำเห็นว่าลุงทั้งสองมาชวนเช่นนี้จะปฏิเสธก็ดูไม่ดี จะไปกินแบบมือเปล่าก็น่ารังเกียจ หนานคำจึงเทเหล้าต้มใส่ขวดพลาสติก ก่อนจะตามสองเฒ่านั้นไป ท้องฟ้ายังคงไม่มืด พอหนานคำขึ้นไปบนบ้านของลุงเทียม ก็พบว่าป้ายืนกับจันไม่อยู่ ป้ายืนกับจันไปไหนครับลุงเทียม จะมืดแล้ว ยังไม่กลับมากันอีก อ้อ สองแม่ลูกนั่นไปหาบน้ำมาใช้น่ะ ลุงเทียมได้ตอบกับหนานคำไป ลุงปล่อยให้สองคนนั้นไปได้อย่างไรครับ ลุงก็รู้ว่าตอนนี้ เสือตัวนั้นมันกำลังอาละวาดกัดวัวกัดควายอยู่ ปล่อยผู้หญิงสองคนที่ใช้อาวุธและต่อสู้ไม่เป็น ไปกันใกล้มืดแบบนี้มันอันตรายนะครับ เพราะเป็นเวลาออกล่าเหยื่อของเสือ ข้าลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย รอข้าอยู่นี่นะ ข้าจะไปตามลูกกับเมียก่อน พูดจบ ลุงเทียมจึงหยิบปืนกับย่ามกระสุนเดินออกจากบ้านไป ลุงเทียมได้เดินไปตรงลำห้วย และได้เจอกับลูกเมียซึ่งกำลังหาบน้ำรอบสุดท้าย กำลังเดินขึ้นมา ลุงเทียมเมื่อเจอลูกกับเมียแล้ว จึงได้เดินจับปืนคอยระวังหลังให้ลูกกับเมีย แต่ระหว่างที่ทั้งสามคนได้เดินมาใกล้ถึงบ้าน หนานคำก็เกิดความรู้สึกแปลกๆ เพราะตนมียามผีบอก ซึ่งได้ร่ำเรียนมาจากตาแก้ว ตาของตนนั่นเอง ยามผีบอกนี้ หนานคำจะรู้สึกถึงสิ่งลี้ลับที่อยู่ใกล้ตน ทำให้สามารถระวังตัวเองได้ทันเวลา เมื่อรู้สึกว่ามีสิ่งลึกลับอยู่ใกล้เข้ามา และในความรู้สึกนั้นมันจะทำให้อยากอาเจียน หนานคำจึงรู้ได้ว่าสิ่งที่กำลังมานั้นคงเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นแน่ๆ ด้วยความเป็นห่วงครอบครัวลุงเทียม หนานคำจึงชวนลุงศักดิ์ลงไปตาม พอกำลังจะออกจากบ้านไป ลุงเทียมและลูกเมียก็มาพอดี แต่ทันใดนั้นก็มีบางอย่างทำให้ป่าหญ้าข้างทางนั้นสั่นไหวอย่างรุนแรง ด้วยยามผีบอกของหนานคำ หนานคำจึงรู้ทันทีว่า เจ้าสิ่งที่กำลังหลบอยู่ตรงนั้น คือที่มาของความรู้สึกกระอักกระอ่วนนี้ รีบเข้าบ้านเถอะครับ แล้วอย่าเพิ่งออกมา เมื่อเห็นว่าป้ายืนและจันเข้าบ้านไปแล้ว ทั้งสามจึงได้เดินตามเข้าไป มีอะไรหรือเปล่าหนานคำถึงทำท่าทางแปลกๆลุงเทียมได้ถามหนานคำออกไป เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ธรรมดากำลังตามลุงและลูกเมียมา หนานคำได้ตอบกับลุงเทียมไปช้าๆจริงเหรอ แล้วเองรู้ได้อย่างไรกันหนานคำ ผมบอกลุงไม่ได้หรอกครับ ว่าผมรู้ได้อย่างไร เอาเป็นว่าคืนนี้อย่าออกจากบ้าน ในระหว่างที่หนานคำกำลังเตือนครอบครัวลุงเทียมนั้นได้มีเสียงบางอย่างเดินช้าๆรอบบ้านของลุงเทียม ด้วยความสงสัยลุงเทียมจึงสอดสายสายตา ลอดรอยต่อฝาบ้านออกไป จนได้เห็นเต็มตาว่า สิ่งที่กำลังเดินอยู่นั้นมันคืออะไร เพราะตอนนี้ กำลังเข้าสู่ช่วงหัวค่ำยังคงสลัวสลัว พอให้มองเห็นลางๆ จึงเห็นว่าไอ้ที่เดินอยู่ด้านนอกคือเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่ มันเดินเหมือนกำลังวางแผนอะไรอยู่ ลุงเทียมพอเห็นก็รีบกระซิบบอกทุกคนในทันที หนานคำจึงบอกให้ทุกคนอยู่เงียบๆก่อนจะเดินไปยังห้องครัวของลุงเทียมแล้วเอาดินเหนียวที่ใช้รองพื้นสำหรับก่อไฟในบ้านมาพรมน้ำ แล้วปั้นให้เป็นลักษณะคล้ายควาย ก่อนจะนั่งบริกรรมคาถาแล้วรีบเปิดหน้าต่างให้เป็นช่องว่างพอให้โยน และแล้วหนานคำก็ได้โยนดินปั้นรูปสัตว์นั้นออกไปได้ แล้วรีบปิดหน้าต่างให้แน่นเช่นเดิม ไม่กี่อึดใจรูปปั้นนั้นก็กลายร่างเป็นควายขนาดใหญ่ตาแดง วิ่งเข้าใส่ไอ้เสือร้ายที่มันกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ด้านนอก เสือร้ายตัวนั้นพอมันเห็นว่ากำลังจะโดนจู่โจมมันก็ตั้งท่าเข้าประจันบานในทันที เสียงอึกกระทึกดังสนั่นพร้อมเสียงเสือคำรามอยู่ราวประมาณยี่สิบนาทีก็ได้เงียบลง หนานคำกระอักเลือดคำโตคำหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่า มันแข็งแกร่งไม่เบาเลยครับเล่นเอาควายธนูดินปั้นผมแตกไปเลย แต่มันก็บาดเจ็บเหมือนกันและได้หลบไปแล้ว เป็นอย่างที่พวกเราคิด ที่ลุงเทียมและลุงศักดิ์ยิงมันแล้วปืนไม่ออกก็เพราะว่ามันเป็นเสือสมิง มันมีสิ่งลี้ลับคอยปกป้องมันอยู่ ต่อไปนี้คงต้องระวังกันให้มากขึ้น เพราะตอนนี้มันหันมาจ้องคนแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้น มันคงไม่ตามลุงเทียมกับป้ายืนและจันมาหรอกครับ มันหวังจะตะครุบใครสักคนกินนั่นแหละครับ เองนี่ก็ไม่ธรรมดา มีอาคมเสียด้วยไม่เบาเลยจริงๆ ไอ้หนานคำ ลุงเทียมได้เกิดความชื่นชมหนานคำออกมาหลังจากเห็นเหตุการณ์เมื่อตะกี้ นี่หลานชายเพียงคนเดียวของหัวหน้าปางคนก่อน จะให้ธรรมดาได้อย่างไร ตาแก้วแก่คงกระพันชาตรีและยังอาคมแก่งกล้า แถมล่าสัตว์ร้ายก็เก่ง แต่เสียดาย จะคงกระพันอย่างใด ก็สู้โรคร้ายไม่ได้อยู่ดี ถ้าแกยังอยู่แล้วล่ะก็ ไอ้เสือตัวนี้เมื่อกี้คงไม่ใช่คู่มือแก แต่ยังดีเรามีหนานคำอยู่ ถึงอายุยังน้อย แต่ฝีมือก็ไม่ได้ธรรมดา ไป เรากินลาบไก่กันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยเรียกคนในปางมาประชุมหาทางแก้ไขเรื่องนี้กัน ต้องขอจบตอนที่สี่ของหนานคำคนเลี้ยงควายแห่งปางมะขามเฒ่าก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อีก สามสี่ วัน ในตอนที่ห้า มาดูกันว่า หนานคำกับเสือสมิงตัวนี้ จะประชันฝีมือกันเช่นไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ